EP สิบ หลักร้อยหนึ่งมีนามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชคยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบกันตอนสายๆของวันหยุดวันครอบครัวของทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สิบ มาว่ากันด้วยเรื่องเลขดับหลักร้อยในช่วงต้นคลิปเพื่อประหยัดต้นทุนกันนะคะ และมาต่อกันด้วยเลขเด่นหลักร้อยเพื่อเป็นแนวทางในการคัดตัวเลือกที่น่าจะมาในหลักร้อยของวันนี้ค่ะ สำหรับข้อมูลเลขดับหลักร้อยในวันนี้พร้อมแล้วที่จะนำเสนอค่ะแต่มาฟังคำเตือนกันเหมือนทุกครั้งก่อนนะคะ วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มกันที่แนวทางเลขดับลดต้นทุนแนวทางแรกที่ เลขดับหลักร้อยสูตรอมตะ สถิติมีมาอย่างยาวนานหลายปีผลงานล่าสุดให้ดับติดต่อกันมา ยี่สิบสี่ งวด ผลงานงวด สิบหก กุมภาพันธ์ให้เลขดับหลักร้อยที่เลขแปดปรากฏว่าผลรางวัลออก สามเจ็ดเจ็ด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ หนึ่ง มีนาคมดับหลักร้อยสูตรอมตะ ได้เลขดับหลักร้อยคือดับเลขเก้า แล้วก็มาต่อกันที่เลขดับหลักร้อยสูตร เค สี่ สูตรนี้ลงช่องมาได้ สิบเก้า งวดสถิติมีดับผิดหนึ่งงวดนะคะและสำหรับผลงานในงวด สิบหก กุมภาพันธ์สูตร เค สี่ ให้ดับหลักร้อยที่เลขสองปรากฏว่าผลรางวัลออก สามเจ็ดเจ็ด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อค่ะกับวันหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดับหลักร้อยสูตร เค สี่ ได้เลขดับหลักร้อยคือดับเลขศูนย์ แล้วก็มาต่อกันที่ดับหลักร้อยสูตร บี บี เค เค สูตรนี้สถิติ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด งวดมีดับผิดหนึ่งงวดนะคะ สำหรับผลงานในงวด สิบหก กุมภาพันธ์ให้เลขดับหลักร้อยเลขสองปรากฏว่าผลรางวัลออก สามเจ็ดเจ็ด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้ หกสิบแปด สูตร บี บี เค เค ได้เลขดับหลักร้อยคือดับเลขศูนย์ ตามมาด้วยเลขดับหลักร้อยหงฟ้า ลงช่องวันนี้เป็นงวดแรกนะคะ เก็บสถิติมา สิบสี่ งวด ดับผ่านตลอดค่ะ สำหรับผลงานในงวด สิบหก กุมภาให้เลขดับหลักร้อยเลขเก้าปรากฏว่าผลรางวัลออก สามเจ็ดเจ็ด ดับผ่านนะคะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดับหลักร้อยหงฟ้า ให้เลขดับหลักร้อยได้แก่ดับเลขสาม เอาละค่ะสำหรับสูตรดับหลักร้อยวันหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปแนวทางเลขดับหลักร้อยบน สูตรที่น่าติดตาม แอดมินสรุปตามนี้นะคะ มีสูตรดับร้อยอมตะ ได้เลขดับหลักร้อยเลขเก้า สูตร เค สี่ ได้เลขดับหลักร้อยเลขศูนย์ สูตร บี บี เค เค ได้เลขดับหลักร้อยเลขศูนย์ หงฟ้า ได้เลขดับหลักร้อยเลขสาม สรุปเลขดับหลักร้อยของวันนี้ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ไม่น่ามาในหลักร้อย ได้แก่ ดับเลขเก้า เลขศูนย์ เลขสาม เก็บข้อมูลมาถึงตรงนี้ แอดมินจะพาไปรับชม สถิติเลขหลักร้อยบน ที่ออกในงวดหนึ่งมีนาคมในรอบสิบปีที่ผ่านมา เป็นอีกแนวทางในการวิเคราะห์หลักร้อย จากการเทียบข้อมูลสถิติย้อนหลัง ไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีเลขไหนออกบ่อย น่าสนใจและก็น่าติดตามกันบ้าง จากสถิติเลขหลักร้อยบนที่ออกในงวด หนึ่ง มีนาคมย้อนหลัง สิบ ปี พอจะเห็นแนวทางแล้วล่ะค่ะ ว่าเลขเด็ดเลขมาบ่อย ในหลักร้อยและเลขที่ออกซ้ำกัน จากสถิติจะเห็นได้ว่าเลขหกออกซ้ำกันถึง สี่ ครั้ง เลขสี่และเลขเก้าออกซ้ำกันถึง สอง ครั้ง และเลขสอง สาม ห้า ออกเพียงหนึ่งครั้ง ในส่วนของเลขศูนย์ หนึ่ง เจ็ด และแปด ในรอบสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยออกที่หลักร้อยบนเลยค่ะ ถ้านำไปเทียบกับดับหลักร้อยในช่วงต้นคลิป คือดับเลขศูนย์ เก้า และสาม ก็จะมีเลขเด่นหลักร้อยที่น่าสนใจเป็นพิเศษ ได้แก่เลข หก สี่ สอง และห้า สำหรับงวดที่ผ่านมาออก สามเจ็ดเจ็ด ตามภาพนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วล่ะค่ะ เรามาเก็บข้อมูลหลักสิบและหลักหน่วยกันต่อในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ